ทุกคนวันนี้น้องไบร์ทก็ต่อคิวมาตั้งนานกับพี่ชายนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องแต่งหน้านะคะ เพื่อนๆก็คงจะงงนะคะทำไมมันเป็นแค่นางเงือกใสๆเป็นตุ๊กตานางเงือกไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ มันเป็นอย่างนี้ ชั้นหนึ่งแต่เพื่อนๆน่าจะคิดสงสัยมากเลยเนาะทำไมมีแค่หนึ่งอัน ไม่ใช่มีแค่หนึ่งอันค่ะ มีหลายอันมาก
อู้
นี่ค่ะก็สำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ
ผู้ชายเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะแต่เขาเป็นตุ๊ด
<laughs> เอ้ยผู้ชายบางคนเขาเล่นเขาไม่ใช่ตุ๊ดเขาก็อยากเล่นก็มี
ใช่ค่ะ
เออ
บางคนก็อยากเล่นกับน้องอะค่ะ เผื่อน้องเป็นผู้หญิงยังเด็กอยู่ก็เล่นไป เขาก็มาเล่นกับน้องได้ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยดูเพื่อนๆอุ้ยสวยน่ารักอ่ะ
มีสวยมาก
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆได้มาไงก็ไม่รู้ทำความดีอะไรมั่งไหมเนี่ยได้ของมาเฉยเลย
ได้เยอะเธอทำความดีเยอะมากค่ะ
เหรอมีความดีอะไรมั่งเนี่ยไปอ้อนพ่อให้ซื้อให้แม่ไม่ได้ไปด้วย
ทำความดีช่วยแม่ ช่วยแม่เช็ดฝุ่นช่วยแม่เอาเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ช่วยแม่เอาช่วยแม่ยกจานช่วยแม่ เดินใส่ถุงขยะ
น่ารัก อู้
ช่วยแม่ล้างห้องน้ำช่วยแม่ถูบ้านค่ะ
อือหือ
กับช่วยแม่ตากผ้า
แล้วทำไมเสียงอ่อยลงอ่อยลงอ่ะฮะ
กับช่วย
มันจริงป่ะเนี่ย
แล้วช่วยกับช่วยแม่ กวาดบ้าน
เหรอ
ค่ะแต่
คิดว่าตัวเองคู่ควรได้ของเล่นไหมคะกับความดีที่ทำมา
คู่มากค่ะ
ฮะ
คู่มากค่ะ
คู่ควรมากค่ะ นี่นะคะน่าสงสารมากเลยตุ๊กตาน้องไม้ ของเล่นน้องไม้แต่ละตัวเนาะอุ้ย แก้ผ้าดงเด้งดงเด้งเสื้อผ้าหายเกลี้ยง รักของเล่นมาก
นี่นะคะ
อ่ะเชิญเชิญเชิญน้องไบร์ทต่อค่ะ
และ แต่น้องไบร์ทก็จะมาให้ทำ IOL ให้ นะแต่น้องไบร์ทก็จะมาแต่งหน้า IOL นะคะ น้องไบร์ทขอทาสีเล็บก่อนเลย โอ้ยากมาก โอ้ยแน่น
ไหนแม่แกะให้ไหม แม่ช่วย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้
แน่นมากเลยค่ะ และน้องไบร์ทก็ตอนนี้แม่น้องไบร์ทก็กำลังแกะให้อยู่นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่แกะให้ อ่ะนี่ลิปสติก
นี่ลิปสติกแบบสีเข้ม
ค่ะ
สีอ่อนค่ะ
แล้วมีอะไรมั่งคะเดี๋ยวนะแม่แกะให้อ่ะ ทีละอย่างอ่ะ
นี่ก็เป็นกิฟนะคะ
อ่ะฮะ
กิฟสีฟ้า
เดี๋ยวนะคะ โอ้ โอ้ แพ็คมาอย่างดีเนาะ
แล้วก็ได้
ได้แล้ว
น้ำยาทาสีเล็บแล้วค่ะ ต่อไปลิปสติกมาจะหนูแกะ นี่นะคะต่อไปก็ลิปสติกอันสุดท้าย
พูดดังๆ
นี่ก็คือลิปสติกอันสุดท้ายนะคะเป็นนี่ไม่ใช่ลิปสติกสิเป็นเหมือนลิปมันเนาะ กากเพชรนะคะ
อ๋อ แม่รู้แล้วมันต้องแกะอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็จะแกะง่ายนี่ไง เนี่ยต้องหยิบออกมาจากบล็อกลงมาอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็
ใส่ผิดค่ะ
อ้าว
ทางนี้ค่ะลูก ไม่ถูกแล้วอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
แม่
แม่โอเคโอเคขออภัย
ยัง ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
นี่นะคะเราก็จะเริ่มอาการแต่งตรงนี้ก่อนเลย นี่ค่ะก็เป็นตุ๊กตาทรงผมของน้องไม้ กิฟอันนี้ก็อันหนีบง่ายหรือหนีบยากก็ไม่รู้นะ เราก็จะมาหนีบกิฟกันเลย
มีหวีให้ด้วยค่ะ
คุณค่ะแม่ผมน่าจะเหนียวนะ
เอายางไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ต่อไปก็เป็นกิฟโอ๊ยสีชมพูแน่นอน โอ๊ย ไว้ขอเปิดฝามัน
น่ารักอ่ะนางเงือก
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้ว
อุ้ยสวยเธอชื่ออะไรจ๊ะ
หนูตั้งชื่อให้มาแล้วค่ะว่าชื่อว่าลิ้นจี่ค่ะ
อ๋อลิ้นจี่
อะไรเล่นค่ะ มันชื่อว่า หนูขอตั้งชื่อเองว่าบาร์บี้ค่ะ
เหรอ บาบาย
แม่ ต่อไปเราก็จะทาลิปสติกกันนะคะ อันนี้จะให้บาร์บี้นะคะ ส่วนสีเข้มแบบนี้ให้ IOL ค่ะ มาเริ่มทาให้บาร์บี้กันก่อนเลย แต่เราไหมจะทาให้ก่อนนะคะรอสักครู่ ไม่รู้นะว่าอยากแต่งเองมากจัง
อยากแต่งเอง อยากเป็นสาวเออ
อยากทาลิปแบบนี้มั่งจัง
มันต้องหมุนไหมลูกตอนเก็บลิปกระติกอ่ะ
ไม่ต้องหมุนนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะได้มาอย่างนี้เลย โอ้จะเลอะเทอะนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ยข้างบน เดี๋ยวมาเช็ดออกก่อนเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อย เลอะเทอะอยู่อ่ะมันจะทำไม่ค่อยนี่ นะคะ มาทำกันเลยค่ะ ต่อไป IOL นะคะ ขอรอแป๊บนึงนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นสีเข้มแบบนี้เนาะเหมือนกับตรงนี้เลย นี่ค่ะเป็น IOL แบบนี้เนาะ ออกเข้มๆนะคะ ต่อไป เราก็จะทำลิปมันกันสองคนเลย แตะลิปมันไปที่ปากเขาเลย นี่ค่ะเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดเรียบร้อยแล้วเนาะใส่ยาทาสีเล็บนะคะ แต่ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิ มันไม่มีเล็บเลยแต่ทำไมก็จะทาเล็บให้ IOL ตัวนี้แทนนะคะ อยาก แม่แกะให้หนูหน่อย อุ้ยอุ้ย ดีไหม ขอบคุณค่ะ แล้วก็ได้ยาทาสีเล็บมาแบบนี้เลย ออกเหมือนสลามนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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 
<laughs>
อุ้ย
โอ้ยฉันสวยจังเลยวันนี้พี่ไบร์ทแต่งหน้าให้ฉัน
อุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ฉันน่ะไม่อยากจะแต่งนะพี่ไบร์ทเนี่ยจับฉันมาแต่งยังไงฉันก็ต้องยอม พี่ไบร์ทโหดมากค่ะพี่ไบร์ทบังคับฉันให้แต่งดูสิตอนฉันอยู่ใหม่ๆนะฉันสวยกว่านี้ตั้งเยอะดูพี่ไบร์ททำหน้าฉันสิ แต่ก็ขอบคุณนะคะพี่ไบร์ทค่ะ ฉันยิ้มได้อย่างเดียวนะฉันแสดงอารมณ์อื่นไม่ได้ ฉันเป็นสุดที่รักของพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทรักฉันมากพี่ไบร์ทแต่งฉันนู่นนี่นั่นอยากจะแต่งฉันยังไงก็แต่ง ถามฉันสักคำนี้ฉันอยากแต่งป่ะ ฮะ นะ อุ้ยลิปสติก
นี่ตัวเสร็จ
หนูสวยไหมคะพี่ไบร์ท
ดูนี่นะ
หนูสวยยังนานหักแล้วค่ะเพื่อนค่ะ วันนี้วันแรก
มันสามารถใส่แล้วกลับมา
ได้มาวันแรกจ้ะ
มันสามารถสอดแล้วกลับมาแบบ
พังแล้วค่ะกิ้ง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  อะไรคะน่ะอะไรนะคะ อะไรคะทำอะไรกันหน้าหนูคะพี่ไบร์ทค่ะพี่ไบร์ททำอะไรกันหน้าหนูเนี่ยพี่ไบร์ทถามหนูก่อนไหมว่าหนูว่าชอบไหมแบบนี้เนี่ย เห็นหนูพูดไม่ได้นี่อยากทำอะไรหนูก็ทำนะจับหนูแก้ผ้ามาโชว์เพื่อนๆอีก ดูสิใจร้ายที่สุด <laughs> ฟันหล่อแล้วยังใจร้ายอีก โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยโอ้ยขำหนักมากโอ้ย ฟันกำลังขึ้นไม่หล่อแล้วเด็กก็ไม่หล่อแล้วกำลังงอกงอกแล้วงอก ฟันเนี่ยกว่าจะขึ้นนะเพื่อนๆเกือบปีไหมเนี่ย ตั้งแต่อยู่อนุบาลอนุบาล3แต่เทอมแรกเลยปะฟันหล่อ ฮะ ฟันอยู่อนุบาลแรกใหม่ๆเลยปะไออนุบาลห้องครูแมวใหม่ๆเลยไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตอนไหนอะเทอม2เหรอ
เทอม2แหละ นี่ค่ะแล้วก็เป็นงานเงือก แว แบบ
อันนี้ชื่ออะไรนะลิ้นจี่เขาไม่ใช่
ใครบอกว่าลิ้นจี่บาร์บี้
อ่ะ บาไบ
บาร์บี้
บาไบ หนูชื่ออะไรเชอร์ไบ อันนี้เชอร์บี้เหรอ
นี่นะคะเราก็จะทาตาให้น้องกันเลย ทาเสร็จแล้วจะบอกนะคะทุกคน ไว้ขอเป็นสีเหลืองลายสีอยู่
หลายสีอยู่มีทุกสีก็จะทาทุกสีจ้ะเพื่อนๆ คืออารมณ์ว่าฉันอยากทานะสวยไม่สวยเรื่องของเธอฉันจะใช้ทุกสี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยค่ะ
แบบอนาคตช่างแต่งหน้ามือทองของประเทศไทยนะคะเนี่ยนะคะ จุดเริ่มต้นเล็กๆ
ฉายาหนูชื่อว่าเธออยากได้ อยากได้ เธอสวยแค่ไหนไม่มีวันได้
สวยแค่ไหนนะ ขอบคุณค่ะพี่ไบร์ท ขอบคุณสำหรับความเมตตาที่แต่งหน้าให้หนูได้สวยงามมากค่ะพี่ไบร์ทค่ะดูเล็บหนูนะคะอุ้ยตายมีเศษอะไรมา ดูเล็บหนูค่ะพี่ไบร์ทจัดให้หนูค่ะโอ้ย ทาก็ทาข้างเดียวนะคะเพื่อนๆดูหนูทาเล็บข้างเดียว
สองข้าง
นี่ค่ะหนูมีเล็บข้างเดียว
สองข้าง
ข้างนี้ค่ะ นี่ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งไม่มีค่ะหนูมีอยู่ข้างเดียวนะคะโอ้ยเพื่อนๆหนูโป๊ไม่เป็นไรเนาะดูอาจูโมหนูหน่อยโอ้ยไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยหนูก็นั่งไม่ได้เนาะ หนูตัวอ้วนน่ะหนูพุงป่องอ่ะหนูชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะ
IOL
IOL ไม่มีชื่อเหรอ L I I O L ก็มี L O L ก็ต้องมีเป็นร้อยๆตัวเขาไม่มีชื่อของเขาเหรอ
มีสิตัวนี้หนูรู้ว่าชื่อว่าอะไรตัวถักขนเปียมันชื่อเป็นพี่สาว
ชื่อว่าอะไร ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเขานั่งได้ไหมเนี่ยลูกหรือไม่ได้นั่งนั่งไม่ได้
ชื่อ มันชื่อว่า อาริส
เพิ่งตั้งตอนนี้เพื่อน
เขาชื่อว่าหนูจะแต่งเอง
เพิ่งแต่งตอนเนี้ยเดี๋ยวถามรอบสองก็ไม่รู้หรอกชื่ออะไร
น้องอ้วนพุย
อ้วนพุย เหมือนคนพูดปะอ้วนพุย พุงปรุยปรุย พอยังอ่ะพอยัง
ยัง
ยังอีกเหรอเพื่อนบอกว่าโอ้ขี้เกียจดูพี่ไบร์ทแล้ว
อย่าเพิ่งตัดหนีไปนะ
นะ
ก็ดู ทุกคนดูให้จบก่อนเด้
แบบสาระเยอะมากอ่ะช่องน้องไบร์ทอ่ะมีแต่สาระล้วนๆเลยเนี่ย
อ
โอ้ยโอ้ย มีของเล่นให้แล้วก็ยังต้องการให้แม่มาเล่นด้วยนะ
ใครบอกให้แม่มาเล่นด้วย
อ้าวเหรอก็โทรศัพท์แม่
เอาก็ออกไปสิ
ไม่ได้งั้นแม่เอาโทรศัพท์ไปแล้วนะ
No หนูมีแท็บเล็ตแต่ไงหนูก็อยากใช้ของแม่
ทำไมอ่ะ
เปลืองแบตแท็บเล็ตหนู ต่อไปเราก็จะ
เขานั่งไม่ได้เขาต้องนั่งท่านี้ เขาต้องนั่งท่านี้จ้ะเป็นเบบี
บูทีกิบู
หัวโต
เขานั่งได้แค่ท่านี้ นั่งได้แบบเนี้ยค่ะ เนี่ย
โอ้ เจ็บนะ ทำหนูแรงจัง เจ็บนะบอยเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอตอนกลางคืน ฉันจะไปหาเธอตอนกลางคืนฉันเจ็บเธอรู้ไหม
ว่าเตะมือเตะ
จะกลายเป็นเรื่องหลอนละอ่ะต่อค่ะต่อออกนอกเรื่องเยอะแล้ว แล้วมาบังเพื่อนทำไมเนี่ย นะ เอาลิ้นจี่มาบังทำไมเนี่ย
เฮ้ยบาร์บี้
เอาบาร์บี้ ลิ้นจี่มาอยู่ข้างๆลิ้นจี่
เฮ้ยบาร์บี้
มาอยู่ตรงนี้จ้าลิ้นจี่จ้าลิ้นจี่อยู่ตรงนี้นะนี่หนูอย่าไปขวางทางเขา
อ่ะท้าให้สองครั้ง จิ บูจิ
แต่งให้สวยนะ
บอ
ไม่ใช่แต่งให้หลอน
ใช่แต่ให้หลอนแหละ แต่ให้หลอนแหละตัว
จำชื่อไม่ได้ได้ไหมเพื่อนๆเอา
อ้วนพุ ยตัวอ้วนพุย อ้วนพุยจริงแหละ นี่ค่ะ อู้ อู้ เอามา ยิ้มแทบร้อน
เสร็จยังอะคะ
ยังค่ะ
มีสาระอะไรบอกเพื่อนบ้างนะ
ไม่มีสาระเลย
<laughs> อยากถ่ายไปงั้นเนี่ยนะ ได้ของเล่นมาใหม่อยากอวดไปงั้นเนี่ยเพื่อนๆฉันรวย
ใช่ฉันรวย
ติดตามหนูหน่อยนะ ถึงหนูไม่มีสาระก็ติดตามหนูหน่อยนะ
หนูจะได้โล่ subscribe มาจากที
ฮะอยากให้ subscribe เหรอ หนูก็จะ
อยาก
มาเล่นให้ดูไปเรื่อยๆอะนะ subscribe หนูหน่อยนะ
ใช่ ถ้าเกิดวันไหน
รักหนูหน่อยนะ
ถ้า
บอกรักหนูหน่อย
โอ้ยรักหนูหน่อยนะสาธุ
สาธุ แล้วมีอะไรให้เขารักกันอ่ะ
ไม่มี
เอ้าแล้วใครก็จะอยากมาดูล่ะไม่มีอะไรให้เขารักเลยน่ะ
แต่ให้แพ็คนี้หนึ่งเซต
โอ้เหรอ เดี๋ยวเพื่อนทักมาจริงๆเอาไหนให้เขาอะ
น้องไว้แค่หยอกนะคะอย่าทักมา
ให้เพื่อนทักมาคุยด้วยปะ อยากฟังไหมเพื่อนๆรู้สึกยังไงดูคลิปหนูแล้วรู้สึกยังไงทักมาบอกกันบ้างนะคะเป็นกำลังใจให้น้องไบร์ท
อย่า ถ้าเกิดทางมาบอกว่าโหคนน่าเบื่อเลยจะไม่กดไลค์เฮ้ยแล้วพูดว่าเดี๋ยวฟังมาด้วยนะ แกดูฉันไปหาเธอถึงบ้านเลย
จริงดิ นักเลงจริงไว้น่าจัว เหรอ
เมื่อความเป็นจริง
ความเป็นจริงคือ อะพอยังเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาอยากดูจุดจบแล้วเนี่ยสรุปว่ายังไงเนี่ยคลิปนี้จะให้อะไรเพื่อนๆบ้างเนี่ย
เบื่อเบื่อเบื่อ แต่
เอ้ยดูเอาเราเลงเข้าไปเอา เกิดเป็นตุ๊กตาพี่ไบร์ททำใจหน่อยนะจ๊ะ ลิ้นจี่เธอก็สวยที่สุดแล้วเธอต้องภูมิใจที่เธอสวยมาแต่เกิดน่ะ ไม่ว่าไบร์ทจะทำอะไรเธอเธอก็ยังสวยอยู่ก็โอเค เธอเกิดมาเธอมีบุญนะ แต่ LOL ผู้น่าสงสาร LOL ไม่ได้แต่งหน้ามาให้สวยตั้งแต่แรกนะเธอก็จะเละๆหลอนๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไอเด็กหล่อก็เป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะพอยังลูกพอยังคะแม่ว่าพอแล้วมั้ง
ยังค่ะยัง ค่ะ
นานแล้วลูกพอแล้วมั้ง
ยังค่ะจะเอาให้เร็วถึงที่สุดค่ะ
เอาไว้เล่นมันอื่นมันก็ได้
แต่ เพื่อนเราบอกว่าหลอนดูดิชัดๆ
ลองดูดิ
แมว แมว ได้แล้วค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหม เวลาลงเลยก็จะเก็บได้เลย ได้มาช่วยหนูเก็บหน่อย ทำไมก็จะถึงเวลาเก็บเล็บ โอ้ ผมติดมาเพียบเลย สีฟ้าก็จะแกะง่ายเอาสุดเลยค่ะ อย่าทาสีเล็บอันสุดท้ายค่ะ
อ้าวมีแม่ด้วย โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆได้แล้ว ไป
นี่ค่ะน้องไม้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยนะคะ
พอยัง
ถึงจะแต่งเละเทะขึ้นไปหน่อย แต่น้องไม้ขอลาคลิปไปแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วดูคลิปน้องไม้เยอะๆนะคะ น้องไม้จะได้เลิก subscribe สักที เลิก YouTube บ๊ายบายค่ะ ไว้รักนะ ถึงไว้จะป้วนอะไร